สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ มากับ เอฟ ซี ตามมาดู ย่าหนิงจะใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ใส่ฝุ่นทุเรียนนะคะ นี่ฝุ่นทุเรียน นี่ก็คือมูลมูลวัว โอ้โห ไก่มาขี้ใส่มูลวัวค่อย นี่นะคะ มูลวัว เดี๋ยวเราก็จะเอามูลวัวไปใส่ จะเอามูลวัวไปใส่ต้นทุเรียนนะคะ ฝนตกแล้ว ต้องให้ฝุ่นนะคะ ฝนตกเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ฝุ่นนะคะ ใส่ฝุ่น เอา มูลวัวนะคะ ใส่ตามต้นผักหวาน นี่ ใส่มูลวัวตามต้นผักหวานแล้วก็ต้นทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนได้รับน้ำฝน เอามูลวัวใส่ มูลวัวมูลไก่ใส่ค่ะ ทุเรียนโตเร็ว นี่ โอ้ เราก็จะใส่มูลวัวใส่มูลไก่ นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าทุเรียนชอบ อ่า ฝุ่นไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ ย่าไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยนะย่าจะใส่ มูลวัวมูลไก่ นะคะ เดินดูสวนก่อนโอ้ยอะไร อะไรนี่ อ่า มากัด โอ้ใบทุเรียนค่อย ป้าแมลง โอ้โห แมลง กินใบทุเรียน อืมดีแต่มันไปกินต้นใหญ่เนาะนู่น ต้นใหญ่ฉัน ทุเรียนฉันสวยแล้ว โอ้ย แมงอะไรมากิน อืม ต้นนี้ก็ไม่ใช่ย่อย ต้นนี้ก็เร่งขึ้นเหมือนกัน น้ำฝนดีจังเลยเนาะ พอถูกน้ำฝน ต้นไม้สดชื่นทุกต้นเลย หลังจากที่เหี่ยวเฉา ทุกวันนี้ฝนตก บ่อยค่ะ ตกสามสี่รอบแล้ว ดีกว่าช่วงเดือนสี่เดือนห้าแย่มาก ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ต้นไม้ก็ได้รับน้ำฝนโอ้ยดูสิต้นผักหวาน จนก่อง ได้รับน้ำฝน เย็นกันหมดเลย อ้าวต้นเงาะนี้ก็มีรังอะไรนี่ โอ้รังนก อ๋อนกมาทำรังอยู่ที่นี่ อ๋อ นกน้อยมาทำรังอยู่ที่นี่ อ๋อ ให้มันอาศัยอยู่เถอะเนาะ ว่านไฟใจดำปลูกง่ายๆ พอปลูกปุ๊บก็ติดปั๊บเลยเนาะนี่ ได้สองกอ ปลูกง่ายๆ อ๋อเก็บผักก่อนนะคะ อันนี้คือผักมะระนะคะไอตี ผักมะระผักสไลด์นะคะ เอาไปกินกับลาบก่อนนะคะ พอดีเลยซื้อเนื้อหมูไว้ลาบนี่โอ้โห ผักผักผัก ชอบกินผักจังเลย นี่ค่ะ โอ้ สวยจังยอดนี้ โอ้ยาวด้วย นี่ เก็บตั้งแต่ยาวๆนะ ย่าไม่ได้เก็บสั้นนะนี่เก็บยาวๆแบบนี้เลย อืม เก็บยาวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บอ๋อ เก็บมะแข้งก่อนนะคะมะเขือพวงนะคะไอตี นี่คือมะแข้งมะเขือพวง เอาไปกินกับลาบก่อน วันนี้เรามีลาบนะคะ โอ้ยยุง ทำไมถึงเยอะขนาดนี้เด้ยุงเอ้ย โอ้มะเขือพวงสวยจังเลย เราอย่ารอให้มันเกะมันเกะไม่อร่อยนะ เก็บอ่อนๆนี่ จะต้องเก็บอ่อนๆแบบนี้ เก็บกินผักกินหญ้านี่แหละเราโอ้ ต้นนี้ก็พุ่งขึ้นแล้วเลย ใส่ทั้ง โอ้ยอะไรใส่เปลือกไข่ด้วยเหรอนี่ อ๋อน้องจะเอาเปลือกไข่มาใส่ด้วยโอ้โหโตเร็วจังเลยนี่สองปีโตเร็วจังเลยต้นนี้ โอ้โห โอ้ต้นนี้ก็เริ่มแล้วนี่ โอ้ คิดว่าคงประมาณปีหน้ามั้งเนาะ ที่จะเป็นลูกเนาะอยากจะชมลูกทุเรียนเหลือเกิน โอ้ เป็นสักทีถ้าทุเรียนเอ้ย อยากจะชมเหลือเกิน โอ้ยุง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 ทำไมยุงชุมขนาดนี้ ฝนเพิ่งหยุดนะคะฝนตกเพิ่งหยุด ก็ลงมาเก็บผักแล้วก็มาดูสวนทุเรียนนะคะ ทุเรียนได้น้ำฝน เหมือนกับคนแหละเนาะ คนก็ดีใจนะคะทุเรียนได้น้ำฝน ชุ่มไปเลยโอ้โห เอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะใบมันทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะ ทำไมถึงต้องใบด่างๆด้วยเนาะ อ้าว เป็นอะไร ใบทำไมถึงด่างๆไม่มีอะไรนะ โอ้โหยุงนะคะ เอฟ ซี ยุงเยอะมากเลย โอ้ อะตอนนี้เดี๋ยวกลับขึ้นบ้านก่อน ยุงเยอะมากมากเลย ดูสิคะสวนทุเรียนย่าหนิง นี่ก็หนึ่งต้น ต้นนั้นต้นใหญ่ ต้นเล็กก็ปลูกแซมแซมกันไปเรื่อยๆ ถ้า สิบกว่าต้นนี้เป็นลูก คงจะได้ขาย เงาะก็ยังเหลืออยู่โน่ เหลือ เล็กๆน้อยๆ โอ้เก็บผักขะเม็กก่อน อ้าว ผักขะเม็กก็คงแก่แล้วนะมึง โอ้ยผักขะเม็กก็แก่หมดแล้ว ถ้าเรากินไม่ทันก็แก่นะผักขะเม็ก เก็บผักกระถิน ริมรั้วดีกว่าโอ้โหกระถินยอดสวยจังเลยนู่น โอ้โห เก็บกระถินดีกว่านะคะ อ่ะกระถินยอดสวยๆเลยโอ้โห เดี๋ยวโน้มลงมาเก็บเนาะ อ๋อ โน้มลงมาเก็บก่อนนะคะ อือยุงกำลังกัดค่อยตอนนี้ โอ้ยยุงกำลังกัดตอนนี้ โอ้ยหมดแล้วหน้าตา อ่า นี่นะคะ โอ้ยเก็บกระถินริมรั้วก่อนนะคะ เอฟ ซี โอ้ยเอาโอ้ยเอา พอแล้วยุงก็กัดนะคะ โอ้โหยุงชุมมากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เก็บผักขึ้นไปกินกับลาบก่อนนะคะเย็นนี้นะคะมีผักมะระมีผักกระถินนะคะ มีมะเขือพวงนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่าหนิงด้วยนะคะโอ้ยยุงกัดนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีนะคะ นี่ค่ะ